เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเซิร์ฟของผมเองนะครับ เสียงแปลกไปก็คือเพิ่งตื่นนะครับ เอ่อ อี พี นี้นะครับก็จะมารีวิวเซิร์ฟผมเองนะครับ เป็นแบบของมิบุนะครับ นี่ ปั๊บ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 นะครับ ใช้คำสั่ง no หนึ่ง m ได้ครับ เอ้ย ไอ n l m เหรอ เอ่อ n l m ครับ นะฮะ เซตก็จะเป็น ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สามร้อย นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ Epic Legend แล้วก็ Mythic ครับ นี่ครับ เปิดตุบ นี่เห็นไหมตุบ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  นะครับ Legend ก็จะเป็นอนูบิสครับ กล่องละห้าวอนะครับ รับรองไม่เกลือครับ วันนี้ก็เปิดวันแรกนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น F I F A R M ไม่รู้คืออะไรนะ มันจะมีแบบแปลกๆมานะ Safe Zone No Drop ไอฟาร์ม เนี่ยฟาร์มครับ ใช่ครับ อันนี้ฟาร์มครับ ทับ ที พี เอ็ม เอ เอ็น เลยนะ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซื้อแม็กนะครับ แล้วก็ เออเพิ่งตื่นเสียงแปลกมากเลยอะ อันนี้แมปอะไรไม่รู้มาดูกันเองนะครับนะ สำหรับใครที่ อยากเติมนะครับ ทักเฟซผมมาเลย นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะ stream นะ อย่าลืมรอดู stream นะครับ อี พี นี้ก็ มาบอกนะครับว่าเซิร์ฟเปิดแล้วนะครับ ไอ พี พอร์ตอยู่ใต้ล่างเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ